กะลามาบ้านสวนจอมยุทธสนุกไหม กะลาทำไมสั่นอย่างนั้นล่ะ
กะลากลัวเสือ
กะลาทำไมสั่นอย่างนี้ดู ยุทธปอบกะลาหน่อยสิ
กะลากลัวไอ้หมีไอ้หมีไม่ใกล้เลย อยู่ตรงนั้นแหละ
กะลา กะลากลัวไอ้เสือ กลัวพี่แรด กลัวหลานแรดกลัวหลานหมี
นะ
กะลานี่12 ปีละ
อย่านะ เดี๋ยวหล่นนะ
<laughs> หล่นตุ๊บเลยนะกะลา
หางตุกตูด
กลัวเหรอ เขาเรียกว่ากลัวหางจุกตูดหรือเปล่า โอ้โห
เมื่อกี้แรกมันเปิดประตูแล้วเข้ามาเลย
ลาไม่สั่นอย่างนั้นล่ะลา อ้าวเสือเสือไม่ทำอะไรใช่ไหมคะเสือไม่ทำอะไรกะลาใช่ไหม ดูแรดหมด ดูแรดหมด ดู กะลาไม่ต้องสั่นไม่ต้องกลัวหรอก
เอามันลงเอามันลง ลงเอามันลงในจอมยุทธ เอามันลงในคอกแล้วน่ะ เอามันลงในคอกก่อน
นี่เอามันลงในนี้ก่อนลงประตูให้ ทีแรกมันเปิดประตูเป็นต้องล็อกประตูด้วย
มันดมมันก่อนมันดมมันก่อนทีละนิด
เอาไม่อยากออกนี่
พอนอนดมดมปุ๊บง่ำเลย
มันดมให้มันทำความรู้จักก่อน
เดี๋ยวลูก
เสือบอกว่าใครว่า
เสือเสือ
ไม่เป็นไรจอมยุทธ
แต่ถ้ามันกัดมันก็ฮือฮือใส่กันแล้วนะ
ไม่กัด
นี่มันยังไม่ฮือ ไอหมีอยู่ไหนหมี
เป็นหมาหรือเป็นหมูนะ
โอ้โห ดู แล้วคิด
เสืออย่ากัดน้องนะ
เสือเสือ
โอ้โหปวดฉี่
ปวดฉี่เสืออย่ากัดน้องนะ เสือแรดอย่านะ เสืออย่านะ เสือนะ
เสือเสือ
เสืออย่าทำน้องนะ
มันเจอผู้หญิงผู้ชายนะ
เสืออย่าทำน้องนะ เสือนะแรดอย่านะ
นี่ไง
แรด ปวดฉี่
กะลาปวดฉี่
หมีอย่าทำน้องนะหมีนะ
ลงมา
หมีอย่าทำน้องนะ
ไปหา
ลามานี่มาลา
ลาไปหาพี่เอกไป
หมีไม่ทำน้องนะหมีนะ
ลา ไปหาพี่เอกไปนู่นพี่เอกอยู่นู่นไป
ไม่ได้เสือไม่ทำแล้ว
กะลามานี่มา กะลามานี่มาลาลาลากะลา
เอาหนี
ฉี่ด้วยฉี่ฉี่ แสดงอาณาเขตด้วยนะ
เอาหนีหมดแล้วเขาไม่สนใจแล้ว
เขาไม่คิดว่าเป็นหมาหรือเปล่ากะลาเอง โอ้โหเดินตุ้ยตุ้ยเลย มาหาพี่เอกมา
อีแรดตัวเดียวที่ขู่
เข้าใกล้พ่อมันไม่ได้
ตัวอื่นไม่ขู่
แน่
กะลาอย่าไปฉี่ใส่รถอย่างนั้นสิ
มานี่มา มานี่มานี่
น่ะขี้แล้ว
สบายแล้วกะลาไม่มีตัวไหนกัดละ
ขี้แล้ว
เฮ้ย
ช่างมันเดี๋ยวเอากระดาษเช็ดเอา
น่ะ ขี้ใส่บ้านเลยเหรอกะลา
มันเคยขี้ใส่แต่ปูนไม่เคยขี้ใส่หญ้ากระดาษอยู่ไหนอะแจ๊ค
ดูบนโต๊ะทำไมบนแคร่น่ะ อ้าวพี่กะลาก็น้องกะลาก็ออกมาสิ
แม่ดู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  ก้อนที่มันเป็นวงกลมดู3 เมตร
<laughs> อ่ะ ออกมาพากะลาไปเดินเล่นไป จอมยุทธ
ลา เคยเห็นไหมพื้นหญ้าพื้นดินมือ
ยุทธ
ไม่เคยได้เหยียบดินหรอกกะลา
อ่ะลองเดินหน่อยสิกะลา
แรดจะทำน้องนะ แรดห้ามทำน้องนะแรดนะ แรดห้ามทำน้องนะ
เดินเล่นแล้ว มีแล้ว <laughs> มีแล้วหมด
โอ้โหเดินได้แล้วเป็นมีเพื่อนแล้วทีเนี้ย หมีไม่ทำน้องนะลูกนะ หมีไม่ทำนะ อย่านะหมีนะอย่านะ
เสือเสือ
เสือเสืออย่านะเสือนะ
มันไม่กัด
เสือน้ำลายไหลเว้ย
ไอ้เสือน้ำลายไหล ไอ้เสือน้ำลายไหลเลย
เอ้า เป็นไรเสือทำไมน้ำลายไหล
มันนึกว่าหมูมันจะกิน
เสือทำไมน้ำลายไหลอ่ะ
มันนึกว่าเป็นหมูหรือเปล่าลูก
ไอ้เสือมันจะกิน
หมา น้องเป็นหมาแรดอย่านะ
ไอ้ไรก็น้ำลายไหลเหมือนกัน
โอ้โหไอ้เลือดน้ำลายไหลเหมือนกัน
แรดอย่านะแรด
หลักกัดแล้วเต็มที่แล้ว
เขาเป็นหมาเหมือนกันนะ
ก็ไม่ใช่หมูนะจะเป็นน้ำลายไหลกันทำไม
ลามานี่สิ
เสืออย่านะเสือนะ
มันเห็นแต่ไข่มัน อ้วนๆมันก็เลยอยากกินหรือเปล่า
หนี
กะลาอย่า
แรดแรด
กะลาวิ่งเลยวิ่งลงทุ่งนาเลย
<laughs>
กะลา
แรดอย่างับทีเดียวไม่ได้นะ
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
น้องตายเลยนะ
อ๋อ
นี่เราไว้ใจไอหมีได้ไหมเนี่ย หมีอย่าทำน้องนะหมีนะ
เสือเป็นไรเสือ
น้ องบอกหมีหน่อยสิลูก แต่ถ้ามันง่ำมันง่ำแล้วเนาะ
และรับลายไหลทำไม
เออไอเสือก็น้ำลายไหล
<laughs>
สงสัยมันอยากกินมั้ง
อยากกินกันขนาดนั้นเลยเหรอเสือ
อยากกินกันขนาดนั้นเลยเหรอ
สีอะไรทั่วไปหมดเลย
นั่น ฉี่ วไปหมดเลย
แสดงอาณาเขต
เอาข้าวให้ไก่อาหารให้ปลาไป
แล้วก็มาดมอีก
ใช่ไงใช่นะคุณปู่กะลา
เสืออย่ากัดน้องนะ
ย่า รู้ไหมว่ากองหินนี้ไม่ได้ซื้อ
เสียงอะไร
ย่ารู้ไหมว่ากองหินนี้ไม่ได้ซื้อ
อ้าวอยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว
ไปเอามาจาก
ไปหาเอง
เดี๋ยวกะลาขอเดินเล่นก่อน
โอ้มีที่หาด้วยเหรอลูก
นาปู่จัน
นาปู่จัน แล้วปู่จันไม่หวงไง
เนี่ยอันนี้จะเป็นคนเจอ
โอ้เหรอโอ้โหหิน
เนี่ย
เดี๋ยวให้กะลาเดินเล่นก่อน
พัน อะไรนะ stone อะไรนะ
หินไม้กลายเป็นหิน
เออไม้กลายเป็นหิน